โอ้ย โอมเพียง สาธุ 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 ขอให้คุ้มทีเถอะ <laughs> สวัสดีครับเด็กๆ คลิปนี้ พี่ทองดี จะมาแกะกล่องสุ่มกัน นี่ ได้กล่องสุ่มนี่สกุชชี่กล่องสุ่มจากร้านโอไฮโอพลัส ราคา 1,590 บาท เขาบอกว่าจะได้แบบทั้งมีแบรนด์ ไม่มีแบรนด์ แล้วก็แบบ rare 2-8 ชิ้นใน 1 กล่อง พอดีเดินไปเจอที่ฟิวเจอร์มา ก็เลยซื้อมาลองดู 1,500 <laughs> คุ้มหรือไม่คุ้ม พร้อมจะดูกันหรือยัง มา พร้อม ขณะนี้ประธานในพิธีจะทำการตัดริบบิ้นอ๋อไม่ใช่ตัดกล่องสุ่ม เอาแล้วนะ เปิดละ ล้วงเอาดีกว่านะ ไม่มองไม่มอง เดี๋ยวนับชิ้นกัน 1 2โอ้นับชิ้นไม่ไหว <laughs> หยิบมาทีละอันเลยดีกว่า ชิ้นแรกนะ พามพามพามพับ อะไรอ่ะ อุ้ย ใช่สกุชชี่น้ำเต้าปะครับเด็กๆ อ๋อ นี่มีราคาบอกด้วย150 บาท เอามาดูซิ อ๋อ น้ำเต้า น้ำเต้า อ๋อ อันนี้คงไม่ใช่ของแท้ ใช่ไหม ไม่ค่อยสโลเท่าไหร่ หอมไหม ดมสิ หอม ใครมีเครื่องคิดเลขก็กดไปดูนะ รวมกันดูซิว่าจะคุ้มไหม อันนี้ ราคาขาย 150 บาท เก็บกัน พนัม อะไร หัว ไอศครีมโคนจากพุนิมารุ ของแท้ของแท้ อันนี้ราคาขาย680อะ ดู พุนิมารุโว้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  <laughs> มีกระดาษห่อมาด้วย โอ้ยนี่ไงเด็กๆ น่ารักอะ ไอศครีมวานิลากับสตรอเบอรี่ หอมมากผู้นี้มารุ อ๋อมีทั้งหมด4ชิ้น4ชิ้น ชิ้นที่3ออกมาเป็น พาม อุ อีหยังวะ โอ้หมา โอ้ เป็นม้าโพนี่นะครับของเล่ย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 โอ้ อันนี้ราคาขายนะครับ490 บาท แกะไม่ได้อะ <laughs> บีบอย่างนี้แล้วกันนะอันนี้นี่เล่ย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  โอ้หมาอ้วนมาก สโลมาก3ชิ้น 1,320 บาท เกือบคุ้มละเกือบคุ้มละเหลืออีก1ชิ้น อันนี้ใหญ่สุดใหญ่สุดเลย ออกมาเป็นพาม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 ชลับ โอ้โหเค้ก เค้ก เค้กสีรุ้งจากชวาวู้ฮู้ อันนี้850ราคาขายอ่ะ พี่ทองดีเคยทำสกุชชี่ไอเองนะครับเป็นเค้กนี้นะครับคราวนี้ได้ของจริงมาแล้วจากชวาแกะอยากดูอยากบีบ นี่ออกมาละกินเค้กกันไหมจ๊ะ นี่โอ้โห หอมมาก เค้กสวยด้วยบีบ ได้ทั้งชวา เล่ยเล่ย คูนิมารุ แล้วอะไรอ่ะ <laughs> เอาละครับเด็กๆ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วจากกล่องสุ่ม ที่ซื้อมาราคา 1,590 รวมราคาสกุชชี่ที่ได้มานะครับ เดี๋ยวก่อน 2,170 บาท คุ้ม <laughs> กล่องสุ่ม จากร้านโอไฮโอพลัส ตอนนี้พี่ทองดีมีสกุชชี่แท้มากขึ้นละดีใจจัง แล้วก็ได้เค้กด้วย ชอบอ่ะ เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะได้ซื้อกล่องสุ่มมาสุ่มกันอีก เก็บใส่ตู้โชว์ คลิปนี้ไปแล้วครับเด็กๆคุ้ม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 บ๊ายบาย